ไปแลกกันที่ภูเก็ตต้อยรักข้าวนะครับเจ้าท่าภูเก็ตนะครับน่ารวบหลักฐานข้าวรองถูกกล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนรพชาล่องกรณีได้ครับ5คนพิษและจากการที่คราบน้ำมันนั้น
อืม
มาเกยหาดอยู่ที่หาดอุทยานแห่งชาติสิรินาถครับ โดยเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตนะครับรวบรวมหลักฐานข้าวรองถูกกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.ฉลองเพื่อให้ตำรวจเนี่ยเร่งหาตัวผู้กระทำผิดนะครับหลังจะพบคราบน้ำมันบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถหาดหมายข้าวหาดในยางหาดในทอนและหาดลายันระยะทางเป็น10 โลและซึ่งเป็นพื้นที่ฝั่งตะวันตกของเกาะภูเก็ตหลังจากตรวจสอบข้อมูลเรือนะครับที่เดินทางในเส้นทางฝั่งตะวันตกในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยด้วยระบบ VTS ของศูนย์ควบคุมการจราจรความปลอดภัยทางทะเลอันดามันย้อนหลัง7 วันพบข้อมีเรือเดินทางในเส้นทางดังกล่าว81ลำครับ
ค่ะ
ซึ่งจะแรงท่ามลง81ลำและสอบสวนเชิงลึกเพื่อจะหาอะไรที่ว่าใครเนี่ยมีความผิดให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะ
ค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่อุทยานเองนะครับบูรณาการกับไล่ภาคส่วนจิตอาสาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เร่งทำความสะอาดเก็บคราบน้ำมันนะครับและขยะที่เปื้อนคราบน้ำมันให้เม็ดจากพื้นที่โดยเร็วเบื้องต้นเนี่ยปริมาณลดลงแล้วนะครับโดยทางศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบนได้ตรวจสอบทิศทางของคลื่นในเลระยะนี้เพื่อจะมาประกอบกับการจัดการคราบน้ำมันที่พัดเข้าหาฝั่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตให้เม็ดโดยเร็วครับ
พอได้แก๊ปเหมือนกันนะพันพรือก็ตามค่ะถ้าเกิดว่ามีการพบเรือที่กระทำความผิดก็จะถูกดำเนินคดีท่านความผิดพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยพ.ศ. 2456 และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 119 ทวีโดยห้ามมิให้ผู้ใดค่ะเททิ้งหรือทำด้วยประการใดๆให้น้ำมันและเคมีภัณฑ์หรือสิ่งใดๆลงในแม่น้ำลำคลองบึงอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบอันเป็นทางสัญจรของประชาชนหรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์รวมกันหรือทะเลภายในน่านน้ำไทยอันจะเป็นเหตุให้เกิดผิดต่อสิ่งมีชีวิตหรือว่าต่อสิ่งแวดล้อมหรือเป็นอันตรายต่อการเดินเรือในแม่น้ำลำคลองบึงอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบดังกล่าวผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 80,000 บาทหรือทางจำทางปรับแล้วก็ต้องชดใช้เงินค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปในการแก้ไขสิ่งเป็นผิดหรือว่าชดใช้ค่าเสียหายเหล่านั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
นะครับอ่ะเรื่องของ
อะไรนะระวังโทษเอาไหมนะระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทางจำทางปรับแต่เดียวแท้ไม่นะคะ
แต่พี่บอกเก้งรู้แล้วนะครับว่าใครเป็นน้ำมันของใคร
ของใครคะ
ของเตา
พันเพื่อ
ก็น้ำมันเตา
ไม่น่าใช้แล้วนะ